สวัสดีครับวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษาดูแลรถยนต์นะครับวันนี้ คันนี้มาด้วยอาการเครื่องยนต์สะดุดสั่นเดินไม่นิ่งนะ ไปดูกันนะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูก่อนนะครับ เดี๋ยว เปิดฝากระโปรงดูด้านในกัน นะ เปิดเลย ว้าวเบา กันนี้เป็นเครื่อง ยู แซด นะเป็นเครื่อง ยู แซด วี วี ที ไอ นะตัวนี้ เป็น คันเร่งระบบไฟฟ้านะครับผม เครื่องยนต์มาด้วยอาการสะดุดสั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราสตาร์ทเครื่องดูนะว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับ เนี่ย สังเกตนะครับ เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะครับผม วูบวาบนะครับ เดี๋ยวเอา ขวดน้ำใส่ทำให้ดูหน่อยครับ ลูกค้าแจ้งว่า คันนี้นะ ใส่เกียร์เดินหน้านี่ครับแทบจะไม่ไปเลยนะเครื่องสั่นมากนะครับ นี่นะครับ สั่นประมาณนี้นะ ยิ่งใส่เกียร์เปิดแอร์ยิ่งสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ให้ทีมงานเปิดแอร์ดูครับ เปิดแอร์ครับผม นี่ สั่นเขย่านะครับเดินไม่นิ่งนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบนะว่า คันนี้เป็นที่อะไรนะครับผม อ่ะ คันนี้นะ เบื้องต้นนะเราตรวจสอบเจอเลย หัวฉีด เสียสี่หัวนะครับ หัวฉีดน้ำมันนะ เสียสี่หัวเลยนะ หัวหนึ่งไม่ฉีดอีกสามหัวนี่รั่วนะฮะ ตรวจสอบเจอเลยนะเรามีเครื่อง test แล้วทำการ test นะครับ สำหรับหัวเทียนนะ หัวเทียนเราแนะนำให้ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าเราเนี่ย ใช้เป็นหัวเข็มนะครับ จะดีกว่านะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เจอเป็นที่ แอร์โฟร์ นะครับ แอร์โฟร์ มีปัญหานะฮะ คันนี้นะ เจอ แอร์โฟร์ มีปัญหาเราจะสั่งอะไรมาใส่นะครับและทำการ ทดสอบนะครับให้ ดูอีกทีนะครับผม ครับ คันนี้นะเราสั่งอะไร เก่านะเป็นเชียงกงนะเพราะว่าอะไรใหม่มันไม่มีอยู่แล้วนะ สั่งจาก เชียงกงนะเป็นเครื่อง ของ ยู แซด เรานี่แหละแต่ว่าต้องเป็นของมันนะปืนใส่ไม่ได้เลยนะขนาดคอยจุดระเบิดยังหายากเลยนะ คันนี้เราเปลี่ยน หัวฉีดหัวเทียนแล้วก็แอร์โฟร์นะครับเนี่ยแอร์โฟร์เบอร์ก็ต้องตรงของมันนะครับ เนี่ย ทำสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนนะครับ นี่เราทำสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนทีนี้ เวลาสวิตช์นะเราต้องถอดขั้วแบตใช่ไหมครับ เราต้องใส่ขั้วแบตก่อนนะครับ อ่า การถอดขั้วแบตก็เหมือนการ reset นะ reset กล่อง อี ซี ยู ไปในตัวนะครับผม หลังจากซ่อมเสร็จนะก็ใส่ขั้ว แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ครับทีนี้เราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม ซึ่ง อ่าโหเสียงเพราะเลยนะครับ นะ อันนี้ ตอนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ๆนะไม่ต้องไปเร่งอะไรทั้งนั้นนะครับผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ดูสภาพเครื่องยนต์ใหม่กิ๊บนะคันนี้นะ เครื่องยนต์นิ่งขึ้นนะฟังจากเสียงนะครับ คันเร่งตัวนี้เป็นลิ้นเร่งไฟฟ้านะครับผม อ่า โอ้เสียงเพราะเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราสตาร์ท run ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะเครื่องยนต์ไม่มี ดับลงไปเองนะครับ นิ่งมากเลยนะครับผม นะตอนนี้ผมนำขวดน้ำนะครับมาวางนะครับ สังเกตว่าขวดน้ำนิ่งขึ้นนะ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะครับผม แอร์ทำงานแล้วนะครับ เนี่ย พัดลมทำงานนะครับคอมแอร์ทำงานนะครับ นิ่งกริบเลยครับผม อ่าทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าจะไม่เชื่อนะครับ แน่ เห็นภาพชัดเจนนะครับตอนนี้จบแล้วนะกับงานที่เราทำออกไปนะครับ เช็คตรวจสอบเจอเป็นที่หัวฉีดเสียสี่หัวนะแล้วก็พอจุดระเบิดนี่ใช้ได้ทุกหัวนะครับ เราทำการเปลี่ยนหัวเทียนแปดหัวนะเป็นหัวเข็มนะแล้วก็ แอร์โฟหนึ่งตัวนะครับผม อ่ะคันนี้นะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมนำรถออก ทดสอบวิ่งดูด้านนอกนะว่าจะมีสั่นดับหรือว่า สะดุดหรือไม่นะต้องทดสอบงานก่อนนะก่อนที่จะส่งจริงนะครับผม อ่ะทีมงานปิดฝากระโปรงเลย พร้อมลุย ตัวนี้เป็น Mercedes รุ่นคลาสสิกเลยนะผม เจ้าของรักมากนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะ แตะคันเร่งนิดเดียวนี่โอ้โหพุ่งปูดเลยนะครับโอ้โหกระโดดเลย โหแรงมากนะครับ โอ้ไม่กล้าขับเลยนะครับเพราะ รถก็ ค่อนข้างจะอายุมากแล้วนะครับ ก็ขับลองพอสังเขปนะครับคันนี้วิ่งดีแล้วนะ เสียงเครื่องยนต์เพราะมากนะครับบึ้มบึ้ม เสียงว่าสนอหูเลยนะครับ คันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยว ขับกลับอูนะ แจ้ง เอฟ ซี นะครับมา รับรถได้เลยนะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ